กลับมาที่ช่วงตอบคำถามนะฮะนายยิ่งถกกนกซักนะครับ จากน้องคนหนึ่งมาทาง Facebook สวัสดีค่ะผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านหนูชอบช่วงตอบคำถามมากๆส่งผ่าน Facebook ก็ได้สะดวกดีช่วงปิดเทอมก็ได้ดูบ่อยหน่อยค่ะถ้าคำถามหนูไร้สาระไม่เหมาะกับรายการก็ขออภัยด้วยค่ะแต่มันอึดอัดและเพื่อนหนูก็แนะนำกันหลายอย่างแต่ไม่กล้าถามพ่อกับแม่คือหนูอยู่ม.6
ขอบคุณค่ะ
มีแฟนอยู่โรงเรียนเดียวกันม.6 เหมือนกัน มันมีแอปพลิเคชันโทรศัพท์อยู่แอปหนึ่งคล้ายๆกับ GPS ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเราแล้วดึงเข้ามาถ้าเปิดสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยนะฮะก็จะรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ไหนคือดูตามแผนที่ในแอปนี้หนูบอกแฟนหนูให้ลองใช้แอปนี้แต่ เขาไม่ยอมใช้ หนูก็เลยสงสัยว่ามีความลับอะไรนักหนาเลยไม่ยอมให้หนูรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็เลยทะเลาะกันเพื่อนบางคนว่าหนูเยอะไปแต่หนูก็ควรมีสิทธิ์รู้หรือเปล่าคะหนูว่าหนูใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะคะ
เยอะ
<laughs>
แม่เนี่ยต้องหาสามีไม่ได้แน่เลยในอนาคตเพราะชอบเฝ้าระแวงจับผิด
ไม่อาจารย์
เยอะไป
ไม่เยอะขอแค่เข้าแอปนี้แค่นั้นเอง
ไม่ต้องเข้า
ขออย่างเดียวทำไมมันเยอะเยอะตรงไหนอ่ะ
ทำไมจะต้องเข้า ขอโทษนะคะแต่ละคนเกิดมาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะต้องอยู่ด้วยตัวของตัวเองมีโลกส่วนตัวทำไมจะต้องมาบอกคุณด้วยเหรอว่าฉันอยู่ตรงไหน
อะไรอ่ะ
แล้วถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันอยู่บ้านคุณไม่เชื่อคุณก็ต้องเปิดแอปเช็คก็หอกอ่ะไม่ได้อยู่บ้านนะแอปมันฟ้องอ่ะมีเรื่องทะเลาะกันอีกโรคจิตไหมเนี่ยอยู่กับอีคนพันนี้
แต่เราเป็นแฟนกันเราควรจะแบบบริสุทธิ์ใจ
แฟนไม่ใช่เจ้าของชีวิต
<laughs> แค่นี้
แฟนก็คือหน้าที่หนึ่งเท่านั้นที่เราจะคบกันเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะเดียนคิดอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดียนไม่ชอบค่ะการที่มีความรักแสดงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของและความห่วงใยจนมากเกินกว่าเหตุเดียนมีความรู้สึกว่าเป็นความรักที่อึดอัดเป็นความรัก
ไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของเลยอาจารย์
อ้าวแล้วทำไมต้องรายงานตัวตลอดเวลาว่าอยู่ตรงไหนแล้วเธอต้องมาเช็คว่าฉันอยู่ตรงไหนเพื่ออะไร
ก็แค่อยากรู้
แค่เรียนม.6 ยังไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเดี๋ยวเจอที่โรงเรียนพอยังอ่ะ
อันนี้มีพิรุธแล้วเนี่ยอันนี้ฝ่ายชายมีพิรุธเนี่ย
ไม่มีเดียนเป็นฝ่ายหญิงเดียนก็ยังไม่มีพิรุธเลย
ไม่หมายถึงว่ากรณีนี้
ไม่ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ต้องคิดว่ามีพิรุธแค่นี้ยังทำให้ไม่ได้
ไม่หรอกค่ะถ้าฉันรักคุณกนกนะคะเดียนก็ไม่อยากให้คุณกนกมีนิสัยมาคอยระแวงคอยจับผิดหรือคอยเช็คว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันอยากให้คุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องมากังวลมาห่วงใยฉันขอให้คุณมีความสุขโดยที่ไม่มีกังวลดีกว่าไหมคะเดียนยกตัวอย่างที่บ้านเดียนเองค่ะ
ทำไมฮะ
ลูกสาวของเดียนนะคะเดียนถามไม่ได้เลยว่าเขากลับหรือยังเขาจะโกรธนะคะเขาจะไม่พอใจมากเพราะเขามีความสุขเขาโตแล้วเขาควรถึงเวลาเขาจะกลับเองเดียนก็เลยไม่อยู่บ้านเดียวกับลูกๆเพราะเดียนไม่อยากจะมองประตูมายังได้ยินเสียงกริ่งไหมไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนทนทุกข์ทรมานตัวเอง
อืม อืม อืม
แยกบ้านกันอยู่เขาจะกลับกี่โมงเขาโตแล้วคิดซะว่าวันหนึ่งเราตายไปเขาก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวเหมือนกันค่ะถ้าเดียนมีแฟนเดียนก็จะไม่เอาแฟนมาขังกรงไว้หรือมี
เขาโตแล้ว
GPS คอยเช็คดูซิว่าคุณไปที่ไหนคุณก็ต้องมา Sign in ใน Facebook ให้ฉันเห็นเรียนว่ามันเยอะเกินไปค่ะเขาควรจะอยู่ได้ด้วยตัวเองและมีอิสระบนโลกใบนี้ถ้าหากแฟนเรามีความสุขเราก็จะมีความสุขนะคะอย่าอยู่โดยที่เขามีความทุกข์และอึดอัดและเราจะได้ตัวคนที่อยู่ได้แต่ตัวแต่ไม่มีใจอยู่ด้วยเอามาทำไมคะ
ถ้าเป็นผู้ชายมุมนี้ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเจอผู้หญิงบอกแบบนี้ให้มาเข้า GPS แล้วเราไม่เข้าปุ๊บทะเลาะกันเนี่ยผู้ชายน่าจะเลิกกับผู้หญิงไหมอาจารย์
เลิกแน่นอนค่ะไม่มีผู้ชายคนไหนเลยค่ะที่มันอยากจะมีแฟนเป็นผู้หญิงนี่ขนาดแค่เป็นแฟนกันมันยังจุกจิกจู้จี้เลยนะคะคุณกนกคะ แล้วเรียนถามคุณหน่อยสิคะคุณใช้ GPS บอกอซอหรือเปล่าคะตอนนี้คุณอยู่ไหน
ไม่ได้บอกไม่ได้ใช้
ใช่เพราะถ้าคุณบอกคุณต้องเลิกกันไปนานแล้วเพราะคุณไม่เคยพูดความจริงว่าคุณอยู่ไหน
โอ้ยอยากจะมีไหมไอแอปนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะให้เมียกับผมเนี่ยใช้เลยอยากให้เขารู้ผมอยู่ไหน
ขอโทษนะเขาไม่ได้อยากรู้หรอกสมองเขาจะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะค่ะ ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ใส่ใจหรอกว่าแฟนจะไปอยู่ที่ไหนถึงเวลากลับมาไปไหนก็ไปสิ้นเดือนเอาเงินเดือนมานะ
ผมได้มีอยู่3ที่เนชั่นช่อง9ที่บ้านเนชั่นช่อง9ที่บ้านแค่นี้
เอ๊ะ ตอนก่อนฉันเห็นไปเดินแถวประตูน้ำอ่ะ
ไม่ได้อาจารย์
คลองถมก็มีคนเห็นอย่านะถือถุงซื้ออะไรก็ไม่รู้หิ้วก็ลับๆล่อๆฉันก็ไม่รู้ล่ะ
อย่า โอ อันนี้อาจารย์แนะนำว่าค่อนข้างเยอะสำหรับน้อง
เรียนว่าเยอะไป
และม.6 เองนะอาจารย์
เรียนอยากให้ทุกคนนะคะอยู่ได้ด้วยอิสระและรู้หน้าที่ของตัวเองค่ะความรักคือการปล่อยให้ทุกคนมีอิสระในความรักเต็มที่แต่ไม่ใช่รักแบบต้องมีกรงขังค่ะหรือมีเงื่อนไขเรียนว่าเป็นความรักที่ไม่สวยสดงดงามค่ะ
ก็ฝากน้องให้คิดนะครับ
ค่ะ
ลองคิดดูและพยายามดูนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กนกอยู่3ที่จริงเหรออย่านะแหมพูดออกอากาศให้เอาซอบ่ายสองไม่รู้หรอก
อย่า พูดแบบนี้คนอื่นก็จะค่อยเขวนะอาจารย์
เผลอก็แวบเผลอก็แวบ